สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมามื้อนี้สิมาปิคนิคเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ปิคนิคอยู่ริมแม่น้ำนี่ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วก็เลยสิ มาปิคนิค อยู่ริมแม่น้ำเย็นๆเนาะค่ะเนาะนี่ มื้อนี้อากาศดีค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพู้นน่ะ นี่ น้ำสูงค่ะมื้อนี้น้ำสูง นี่ พู้นพระเอกกำลังเคลียร์พื้นที่ วิว นี่ กำลังสิย่างปลาเด้อค่ะเด้อ ให้ปลา ให้ไฟเป็นขี้เถ้าแล้วก็สิมาย่างปลา ย่างปลากับเฮ็ด แฮมเบอร์เกอร์กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปิคนิคริมแม่น้ำ หรือว่าแคมปิ้งก็ อยู่ <laughs> บ่ได้ไปไกลค่ะ อยู่บ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหมู หาไกลไปหาแคมป์หยังไกลแคมป์มันอยู่บ้านนี่ล่ะใกล้ๆดี บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยค่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวถ้ามารอเบิ่ง ถ้าปิ้งปลากินกันบัดนี้ นี่ย่างข้าวโพด ย่างข้าวโพดหวานค่ะ กับบรรยากาศริมแม่น้ำ นี่ มีกินปิ้งย่างเนาะพี่น้องเนาะ
Determined by
บรรยากาศดีค่ะ
Oh, right.
มาเด้อมาปิคนิคนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
Case happened
ปิคนิคปิคนิคปิคนิค
as a result of some.
มาตั้งอากาศค่ะพี่น้อง มาตั้งอากาศ มา <laughs> พักเวียกพักงาน มากินบาร์บีคิวกันค่ะมื้อนี้ ปิคนิคริมแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากค่ะ มาได้ฤกษ์ได้ยาม ย่าง แฮมเบอร์เกอร์แล้วบัดนี้ อืม ควันเข้าตา นี่ค่ำแล้วเด้อค่ะ ห้าโมงแลงแล้ว กำลังสิย่างแบบ กำลังสิย่าง อันนั้นก็ย่างแล้ว อันนั้นก็ได้ อันนั้นก็ได้ ได้ เอ่อ ถั่ว ถั่วแล้วก็ข้าวโพด แล้วก็ปลาย่าง เนื้อย่าง ปลาย่าง เนื้อย่าง หมูย่างค่ะ แล้วก็นี่ก็สิเป็น แฮมเบอร์เกอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ อู้ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ทอนรอนี่มากินเบอร์เกอร์นำกันค่ะ มีหยังแหน่ล่ะบัดนี้มีส้มตำ มีเนื้อย่างข้าวเหนียว นี่ มีกากหมู พู้น ถั่ว โอ้ยกินข้าวริมแม่น้ำกินข้าวริมแม่น้ำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ กินข้าวกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย